สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาทำไฟนะครับ
อำเภอปากช่องนะครับ อย่าลืม
อยู่โคราชนะครับ
อ่าไปพักแถวอำเภอปากช่อง
อ๋อบรรยากาศดีนะครับช่วงนี้ปากช่องวังน้ำเขียวนะครับ พี่ชัยก็ออกแบบนะครับ กับลุงนะครับ ออกแบบติดไฟ ส่ององค์ปู่นะครับ ใช่ใช่ ใช่ ยืมไฟแช็กนะ
ไฟแช็กนะคะ
คนมีไฟคนมีไฟ
คนมีไฟ
คนมีไฟค่ะ
แอดชัยนะครับผมคนมีไฟ
พอดีว่าตะเกียงมันดับแล้วต้องเปลี่ยนไส้แล้วมัน
ใช่ ต้องมาขอจากพี่ชัยเลย ใส่ตะเกียงครับ
คนหนุ่มไฟแรงนะครับแอดชัยนะครับผม
โอ้ไปงานตากแดดเบิดมือกับเศร้าได้มั้ยนี่ นี่นะครับก็ช่วงบ่ายนะครับภารกิจหลักๆก็จะเป็นติดตั้ง ไฟ อันนี้เขาเรียกว่าไฟอะไรครับพี่ชัย แอล อี ดี ป่ะ
ไฟสีไฟสี แอล อี ดี ครับ
ครับผม
ไฟกระพริบสี แอล อี ดี เป็นไฟกระพริบ
ก็มีพี่เอ็มนะครับมาช่วยด้วยนะครับผม แล้วก็พี่ชมพู่นะครับ
สองจุดเหรอพี่
ครับสองจุด
พี่มาช่วย
สองจุดก่อน
เพราะตัวนั้นมันเป็นไฟไฟนิ่ง
อ๋ออันนี้ไฟกระพริบ
ใช่
ก็เดี๋ยวติดตั้ง
ทดสอบความแข็งแรง
เรียบร้อย
ทับผูทับผูทับผู ไม่รับ
ร้อนอยู่เลย
เอาเลยบอกคือห้อนอยู่ดิ
นะเทียบมึงก่อน
น็อตอะน็อต
วันนี้ไปซื้อครับ
จ่าไปซื้อได้ไหมน็อตไป เอาน็อตไปไหน
เอาเรื่องแล้ว
สองตัว หนึ่งสองสามสี่สี่ตัว
เอาเพื่อไอ้บ่ลุง
อู้มีแบงหน่อยบ่ครับ
โอ้ยเอาแรกมาไว้
โอ้
ตัวเท่าไหร่เอาตัวละกี่บาทเอางั้นงั้นเอาแบงค์ไว้บ้าง
ตัวนึงบ่เกิน สิบบาทสิบ
ไม่พอก็ใส่ด้วยแล้วกัน
สามบาท
ค่าน้ำมันยังไม่ได้เลย
จำปาดงบ่
ไม่ไม่ไม่
เอาไหมเอาไหม
แบงค์ร้อยดีกว่า
จำปาดงเหรอพี่
แม่นตรงนี้หัวโค้งเนี่ย
อืม อ๋อไอ้ชัยรู้จักร้าน
เอาเนี่ย รถจอดอยู่นั่นน่ะ
เอารถกระบะมอไซค์ไปง่ายๆครับ
ไม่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 เอารถกระบะไปเลย
จวดกว่าจวดกว่า
ปลอดภัยทั้งคนไปคนกลับ
ผมว่ามอเตอร์ไซค์ไปไวกว่าอีก
ขับมอเตอร์ไซค์นะ
แอร์เย็นพี่แอร์เย็น
คิวขึ้นเลย
แอร์เย็นแอร์เย็น
กี่ตัวพี่เอานอนมากี่ตัว
สี่ตัวครับพอ
พอไหม
ไม่เผื่อสองตัวไม่เผื่อตัวนั้นด้วยเหรอ
อยู่ครับ
เผื่อเผื่อดีกว่าครับ
เผื่ออะไรดีเออ
เอาสามบ่ครับหกตัว
หกตัวหกเจ็ดตัว
เจ็ด หกตัวป่ะ
หกตัวนะครับ
เอารถอยู่ตรงไหนเอา เต๋อว่ารถไปจอดนู่นเต๋อ
นี่เด้ครับ
รถไปจอดแถวต้นประดู่นะไป
ครับผมเดี๋ยวกุญแจอยู่นะ
เต๋ออดิศรอดิศรมาไหนอันนุกกี้เมื่อกี้เนี่ยลุงจิม
กุญแจอยู่นะพี่ เดี๋ยวให้พี่ไปจอด
บอก เอฟ ซี มาให้ เอฟ ซี เข้ามาจอด
อืม จะได้จอดใกล้ๆแล้วก็รอถึงร้าน
มันจะขึ้นข้างล่างมาจากนี้ ไปแล้วรถทัวร์กลับเราบอกไม่ได้ bye bye เขาเลยนะพวกเรานะ
นี่อยู่นี่อยู่ครับลุง
ฮะ
เดินออกมาจอด
ยังยังครับ
ไปส่งมัน
เขามาตั้งลำครับ
นิ้วสอง
เดี๋ยวให้ลุงไปส่งขึ้นทัวร์นะครับผม
เสียบสอง
โอ้ลุงพันธุ์ได้เสื้อฟางมาหลายสีแล้ว
แต่เสื้อกับส่งเล่ากับสุดยอดแล้วล่ะ เดี๋ยวไปกระเด็น
หลากสี
ฉากมันนี่
เลย
ฉากได้ไหมนี่เอาใส่ดิจ้า เป็นหรือเปล่าทำงานน่ะ เป็นจะถ่ายคลิปที่งานทำเป็นด้วยดิ
อีโดนแล้ว
ผู้ช่วยได้ครับ
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ผู้ช่วยได้อยู่
มามาใหม่ๆก็ไม่เป็นเหมือนกัน โดนโดนบังคับ
แต่กัน
จ่าอาร์ตไปไหนจ่าอาร์ตอ่ะ
แต่กันนี่คล่องอาร์ตไปงานครับ
ลาลาออกจากการเป็น YouTube เลยใช่ไหม
เสโทรตาม งานด่วนครับกลับกลับเมื่อคืนนะ
ต้องต้องลุงจิมครับ ช่วยงาน
ลุงจิม <laughs> ยับรถยับรถ
โอ้ยกเลยสี่คน
โอ้
คนละรอบอ่ะ
โอ้ยน้ำน้ำหนักสามร้อยกิโล
อเล็ก อเล็กดามข้างหลังบ่
สามร้อยกิโล
อเล็กดามใต้รถบ่
พอแล้วคนละ นั่นเลยขอบวงล้อนั่นยกโลด
ว่าว่าว่ามันเป็นแต่เขารักยกหนีเถอะเนาะ
โอเคไปย้ายรถก่อนครับกว่าไฟจะลุกลาม
อันนี้นะครับจะติดตั้งสองตัวนะครับ
คนไทยบ่
สองตัวด้านข้างก่อนนะครับแล้วก็ จะทดสอบไฟตอนช่วงเย็นนะครับ
ฮุกอ่ะฮุกกับตีนเพจอ่ะ มีเบอร์พี่ชายไหม
นี่ครับ
ซื้อเพจเพจ
รถทัวร์ก็กลับแล้วนะครับกลับกาฬสินธุ์นะครับผม พ่อขึ้นรถพ่อ สิเมื่อน้ำเขาละ สิเมื่อน้ำเพชรละเนี่ย ผ่านหนาครับหน่วยแล้วเนี่ยผ่านหนาหน่วยแล้วเนี่ย
ในการเลยนี่ เจ๋วเลยครับพี่น้อง
ผ่านหน้าค่ายนะครับรถคันนี้ นี่ครับเดี๋ยวเรามาส่ง เอฟ ซี นะครับขึ้นรถนะครับ เอาลุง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 มาส่งละ ลุงลุงลุงดึงตาลุง
อันนี้เป็นภาพสุดความประทับใจครับพี่น้อง
สมใจคักสมใจมักแล้ว
อาร์ตไปเหตุงานครับ ครับ
คันว่าฝันป้าบ้าไปหาลุงพ้นบ่ต้องขี่รถน้ำกู บอกว่าเราก็ต้องไป
เป็นจังไดพ่อใหญ่ลุงพันธุ์
ผมสบายดีครับ
แล้วแต่งตัวโก้เลยเนาะ
ทางด้วยความปลอดภัยเด้อ ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างทุกประการครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นบรรยากาศที่ทางคุณลุงนะครับได้พูดได้คุยกับทางพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องที่เพิ่นจะเดินทางครับ
นี่ครับเตรียมส่งนะครับลุงพลก็จะมาส่งขึ้นรถนะครับผม
เพิ่นเพิ่นบ่ไปไสเด้นี่เพิ่นมาหม้องเดียว
อันเมารถกูกูรอบให้แต่หมู่ผ้าให้แต่ให้แต่แม่ผ้าผู้อื่นไปผ้าผู้อื่นไปที่บ่มานำดิกันมาได้ยังมา
คนเหล็กเลยนะมนุษย์เหล็ก
ไปใส่ก็บ่ไป
ตั้งแต่ปีพศหนึ่งเก้าเลยจ้าเอ็ม
ครับ
นี่โดนนี่
โอ้ไปนี่ก็ไปบ้านลุงพลอย่างเดียว
ยี่สิบห้าธันวาปีหนึ่งเก้า อ่าผู้ใดบ่มากับบ่ต้องมาบ่ต้องขึ้นรถ บอก เรื่องมือแรกเออเครียดกันตามบ่อยากมากับสร้าง
เย็นกินเขาวบ่อยากเลย
บ่อยากแล้ว อิ่มแล้วอิ่มครับเดี๋ยวมาหาอิ่มแล้ว
มื้อ มื้อใดอัน ลูกคนอันไล่สดอันด่าคนเพิ่นเพิ่นยังมักบัดนี้เอ้ยโอ้
เอ้า มัน
พ่อใหญ่
ก็รู้สึกมันขัดกันเนาะ
สะใจสะใจ
ขัดใจ
นี่
เอ้ามันมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เราพูดด้วยความเป็นจริง
เรื่องธรรมดา
หลักความเป็นจริงเนาะ
หลักความเป็นจริงมันเฮาหูจักอยู่แล้ว ประสบการณ์เฮาก็หลายอยู่แล้วนะ
มองมุมใดมันก็บ่เปลี่ยนไปได้
ไปไหนบ้านี่
อุ้ยคักบ่บัดนี้
ขัดขัดกัน
คักคัก
อ่ะเดี๋ยวลุงจะไปส่งขึ้นรถมาเนี่ย
เต็มที่แล้วแม่นบ่
ฮะ
สมสมใจแห้งแล้วมัน
เต็มที่แล้วแม่นบ่ เออ
ไปเว้าได้อย่างเต็มที่
เต็มที่เลยบัดนี้
ลองเบิ่งตัวบัด
ทุกคนไปส่งแล้วบัด
ครับ
ส่งแล้วเอารูปเอาเดี๋ยวที่รูป
ไปแล้ว
เพิ่นให้ของขวัญหลายๆ อย่าง
bye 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 bye
เพิ่นให้ของขวัญหลายอย่างมื้อนี้
ลุงจะไปกับรถทัวร์เด้อ
จะกลับรถทัวร์แล้ว
ถูกใจถูกใจนี่คน คนถูกใจคนหัวใจเดียวกัน
ลาแล้วจำปาดง
กันได้บ้ายเพิ่นบ่ได้ย่านไผเหยียบ
ตอนเย็นค่อยคุยด้วย
ป้าแตนบ่เอาส่งจะได้ป้าแตนอยู่ไสล่ะ ป้าแตน ป้าแตน ไปแล้วเด้อแล้วกลับแล้ว
เอาเมื่อน้ำแล้วเอาเมื่อน้ำแล้วลุงพล
ได้ครับบ่ยอมครับ
เอาเอาไปแล้วเด้อน่ะ
<laughs>
ลาพระจำปาดงลุงจะลาจำปาดงแล้ว
ลาแล้วจะปาด
พัก หัวใจเดียวกันหัวใจเดียวกันลุงลุงจะไปลุงจะไปอย่าไป
หัวใจ อันหัวใจเพิ่นได้นี่
เจ้าสิท้ายหยังแล้วไป
อันนี้เพิ่นว่าหัวใจเพิ่น
หัวใจหัวใจ หัวใจเดียวกัน
ไอ้มาเห็นเราก็ดีใจ
สู้ๆพวกเราอยู่ทุกคนก็สู้ๆช่วยผมช่วยเอาใจช่วยทุกคนทุกช่องนั่นเองเนาะ
คือว่าบักย่อมมาก
ครับพ่อ
ไปแล้วเด้อ
ครับโชคดีครับ
พ่อเบอร์ผมหายไปกับแม่ด้วยครับ
ไปมาเที่ยวใหม่เด้อพ่อมาเที่ยวใหม่เด้อ
เที่ยวไหม
ครับ
มีโอกาสมาเนี่ย ไม่ได้ไปเยี่ยมเลย
คุณพ่อก็กำลังจะกลับครับผม
แฟนมันแท้ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันแรก
เหมา
นี่มาเองเหมารถมาเอง
เหมารถมาที่โคกหนองนา
เหมารถมาเอง เป็นคนเป็นคนเหมาจ่ายเอง
ครับผม
จ่ายเองเลยหมื่นกว่าบาท
ป้าด
หมื่นหมื่น
หมื่นสี่ ป๋าจัดให้
หมื่นสี่ก็เลย ตั้งใจมาหาลุงโดยตรงหาพวกเราโดยตรง เอาใจช่วยทุกคนทุกช่องดูทุกช่องเสียอย่างคอมเมนต์ไม่เป็น แต่เอากำลังใจช่วย
ครับ
อยากให้หัวใจรัวๆก็ทำไม่เป็น
ขอบคุณมากครับผม
แค่นั้นแหละ เออ
เอาให้แม่ไปแล้วครับเบอร์โทร
ให้แม่แล้วเหรอ อยากจะอยากจะได้ไอ้พ่วงซาเล้ง
ครับ ผมว่าจะขายตัวแต่ว่าผมห่าง
อ่า ลุงก็ให้โชเฟอร์นะครับ ให้โชเฟอร์ อาซีดอาซีดเอ็มร้อย โซเฟอร์โซเฟอร์เอ็มร้อยนั่นน่ะ <laughs> เฮ้ยเราขับได้เด้อเราขับได้เด้อ
ชูกำลังมาให้โชเฟอร์
โอ้สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับเห็นใจโชเฟอร์นะครับ
โอ้ทุกคนนะครับหอบกรอบรูปกลับบ้าน โอ้โห
ยายสมอนจะไปขวางรถนี่
โอ้เอา
ต้องมาอีก
มาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยสบายใจสบายใจมาเห็นลุงสบายใจเห็นทุกคนสบายใจ
ครับ
ไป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 
ดูตั้งแต่วันที่เก็บเห็ดนี่ผมดูหมด
ครับ
เห็ดละโงกกระออกไล่กันไปดู แท้จริงผมผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
สำหรับผม
ดีเด้อแม่เด้อ
เคยอยู่
แข็งแรงมาใหม่เด้อ
ครับ
เราผมรู้ดี คนเรานี่มันโอ้ยมันยาก ผมผมไม่รู้ว่ามันมันมันจริง อันนี้ผมร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ผม
ครับ
ก็รักทุกคน
ครับ
อยู่ทุกคนทุกคน
ครับ
ดูหมดดูทุกวัน <laughs> นั่งรถมาก็ดู ดูทุกวันดูทุกช่อง
เยอะ
ให้กำลังใจทุกคน
ครับ ขอบคุณนะครับ
ทุกคนสู้ๆเลยครับผมไม่ต้อง
ขอบคุณครับ
สู้
ครับ
สู้
ถ้าผมถ้าผมมาได้เดี๋ยวผมมาถึงมุกเลยนะแต่มันมาไม่ได้ สุขภาพนี้ไม่ดี เรื่องเอาใจช่วยนี่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหา ผมเคยอยู่หน่วยนี้มาก่อนมันเป็นไม่ได้ ดี ตอนวันยังดูไปออกรถป้ายแดงสองคัน
โอ้
เสียเสียเสีย
ป้ายแดงสองคันเลย
แกซื้อมาก็ขายต่อ
โอ้ยคนรถเยอะเป็นอย่างนี้เนาะ คนคนมีเงินแล้วทำไงก็ได้
ใช่ถ้าไม่มีลุงก็ไม่มีเงินครับ
เออเราไม่ลุง
ถ้า
งั้นถ้างั้นฝากด้วยเด้อลุงจิมห้ามทิ้งลุงนะ
โอ้ยทิ้งไม่ได้แล้วครับ
ซื้อมาเจ็ดแสน
ยายยายผมยังบอกให้มา
โอ้
ที่ตรงนี้อยู่
เหรอ
ขายซีลุง
ขาดทุนเหรอ
ปลา
ขาดทุนเหรอ
ซื้อมาเจ็ดแสนป้ายแดงขายสี่แสน
โอ้
โอ้กำไร
ได้กำไรเยอะ
กำไรล้าน
ได้กำไรเยอะ
เดี๋ยวฝากคนไปด้วยคนหนึ่งครับยายสมอน
โอ้ไปได้
โอ้ยเพิ่นติดตามข่อยตลอด
น่า
ตามตลอดติดตามทุกคน
เออเดี๋ยวร้องไห้อย่าร้องไห้ล่ะ
ตอนกลางคืนกินข้าวผมดูหมดเลยกินข้าวจะ
ร้องไห้ได้สี่หมื่น
ปลูกดอกไม้รดน้ำดอกไม้ดูหมด
บอกเลยลงรถแล้ว
ลงรถอ๋อมันดูทุกวันมันจำหน้าได้หมด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลดแล้วครับเดี๋ยวนี้รถ
ทำไม เอารถดูเอาไม่ลดเหรอลดหน่อย ลดหน่อยลดหน่อย
ต้องย้ำต้องย้ำเดี๋ยวเขาลืม
พร้อม
พร้อมครับ
อ่ะไล่อีกที
ครับสวัสดีครับ
โชคดีร่ำรวยนะครับ
สมาชิกร้อนเพราะว่ารถมันมาแอร์กี่
เนี่ยถ้าเดินนานๆหัวเข่า
แอร์อยู่แอร์อยู่
เรียบเลย
แอร์เย็นเลยว่ะ
น้ำตาจะไหลลุงมาส่ง
สมัครรู้ไม่เชื่อขึ้นไปสมัครลง
แอร์มีพัดลมมีพัดลม
พัดลมมีพัดลมมี ถึงใจถึงใจ ขึ้นได้
นี่ครับ แบบว่า ได้เต็มร้อย
ภาพความประทับใจนะครับ
ครับพ่อ